กว่าจะเป็นนักล่าหุ้นซิ่งมืออาชีพ ครูต้องผ่านอะไรมาบ้างคะ
ทุกวันนี้ครูยังมีเพื่อนอยู่ไหมคะ
จริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเพื่อนหรอกนะมันก็มีเพียงแต่ว่าเราอ่ะก็จะไม่ได้มีเพื่อนที่ทำอาชีพเดียวกันเหมือนถ้าตัวเองชอบขับรถเป็นคนชอบเดินทางตัวเองจะมีเพื่อนที่ชอบอยู่บ้านไม่ได้เพื่อนของครูก็จะเป็นนักเรียนนี่แหละก็จะเป็นเพื่อนใหม่ๆแต่ถามว่าเพื่อนที่แบบโอ้โหมาอยู่ด้วยกันมากินด้วยกันมานอนด้วยกันเหมือนสมัยที่เราเรียนมัธยมหรือปวชปวสอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้มีแบบนั้นแล้ว
กว่าจะประสบความสำเร็จครูร้องไห้ไหมคะ
โอ้โหต้องบอกว่าบ่อยมากนะช่วงแรกนะแบบคือทำอะไรมันก็พลาดอ่ะคือร้องไห้จะไม่รู้จะร้องยังไงอ่ะร้องจนไม่มีน้ำตากลัวจะเลิกกลัวถ้าเมื่อไรก็ตามนะที่คุณคิดว่าในการที่คุณกลัวนะแล้วคุณหยุดนะคุณจะไม่มีทางได้พบกับความกล้าหาญเลยตัวอย่างง่ายๆเนาะตอนสมัยเรียนอะหรือตอนสมัยเปลี่ยนแฟนก็ได้คุณกลัวว่าเลิกกับคนนี้แล้วอะแล้วแม่งจะไม่มีคนใหม่ที่ดีกว่ากลัวการอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่พอคุณอยู่คนเดียวได้แล้วอะสุดท้ายแล้วคุณก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันก็อยู่ได้นี่หว่ามันก็ไม่ตายอะเออแต่ตอนที่จะเลิกเป็นไงจะเป็นจะตายถูกไหมก็เหมือนการตลาดหุ้นก็เหมือนกันร้องไห้จะไม่รู้จะร้องยังไงช่วงแรกแต่พออยู่กับมันได้แล้วได้เรียนรู้กับมันแล้วไม่ใช่ว่าตลาดหุ้นมันเล่นดีขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่แต่เป็นเพราะเราเนี่ยเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้แล้วก็เอาชนะมันได้แล้วพอเราได้เทคนิคแล้วเราก็เลิกร้องไห้แล้วเพราะอะไรเพราะเรารู้แล้วไงอืมเพราะเรารู้แล้วตอนแรกที่เราร้องไห้เพราะเรากลัวเราไม่รู้เราปรึกษาใครไม่ได้ประมาณนี้ค่ะ
ครูหาเทคนิคเจอได้ยังไง
จะบอกว่าครูหาเทคนิคเจอได้ยังไงหรอครูจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะเอ่อเวลาที่เราเนี่ยนะทำกับข้าวใช่ไหมอย่างครูที่ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จมีอยู่เรื่องนึงก็คือเรื่องทอดไก่เป็นคนที่ทอดไก่ไหม้ได้ตลอดเวลาคืองงกับตัวเองมากแล้วเราก็ไม่ได้ฝึกต่อไงเราก็ทอดไหม้เหมือนเดิมทุกวันนี้ไปทอดก็ไหม้เหมือนเดิมแต่ทำไมกับตลาดหุ้นเราถึงดีขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราอยากทำมันจริงๆเราก็เลยลองทำมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วเทคนิคมันก็มาเองค่ะให้ครูเล่าครูก็เล่าไม่ได้หรอกว่าแต่ละช็อตแต่ละซีนแต่ละฉากเนี่ยมันมายังไงเวลาที่เราทำอะไรซ้ำๆอะนะไอเดียมันจะเพิ่มขึ้นมาเทคนิคมันก็มาเรื่อยๆก็แค่นั้นเองนะคะแล้วก็กลายเป็นหน้าเทรดของนักล่าหุ้นซิ่งที่สอนในทุกวันนี้แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่หมดนะมีอีกหลายอย่างมากเลยที่ครูเนี่ยยังวิจัยทำวิจัยไม่เสร็จนะคะก็รอติดตามชมตอนต่อไปนะเดี๋ยวครูจะมีวิจัยเนี่ยมามาคุยเรื่อยๆโอเคไหม
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ครูไปต่อ ทำไมครูถึงไม่ยอมแพ้หรอคะ
จะบอกว่าวันที่ล้มอะไรที่ทำให้ครูไปต่อนะหรอบอกตรงนะความจนครูพูดอย่างเงี้ยบ่อยมากเลยถึงแม้เราอ่ะจะไม่อดทนกับความสำเร็จอ่ะแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องอดทนกับความจนอยู่ดีอย่าคิดนะว่าการที่คุณเป็นคนรวยเนี่ยคุณต้องโดดเดี่ยวมึงจนมึงก็โดดเดี่ยวค่ะมึงไม่ต้องรวยมึงก็โดดเดี่ยวไม่มีเงินเพื่อนก็ไม่คบ ถ้าสมมติว่าคุณไปไหนกับเขาแล้วเขาต้องจ่ายเงินให้คุณตลอดอ่ะเป็นคุณคุณจ่ายปะคุณก็ไม่จ่ายถูกไหมเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งเดียวเลยที่ทำให้ครูไปต่อนั่นก็คือความจนแล้วทุกวันนี้ รวยขึ้นแล้วแล้วทำไมยังไปต่อจะบอกว่าตอนที่ทำครั้งแรกเนี่ยก็คือเราทำเพราะเราจน แต่ตอนนี้เราทำเพราะมันสนุกมันเหมือนเป็นเกมอะนักเรียน นักเรียนเคยเห็นเด็กติดเกมไหมเวลาที่เราเอ่อเล่นเกมเนี่ยเราก็จะสนุกกับมัน แล้วเราจะขาดมันไม่ได้ เราต้องรักมันนะมันถึงจะประสบความสำเร็จอะอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่รักอะมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จโอเคไหมถึงแม้เราอะจะไม่อดทนกับความสำเร็จอะแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องอดทนกับความจนอยู่ดี